ครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับ กับเขยข้างภูพากินครับผม นี่พาพี่พาน้องมาเฮ็ดเมนู ผัดเห็ดเข็มทองใส่หมูสับครับผม นี่หมูสับครับ วัตถุดิบเฮาก็สิมีพริก ใบมะกรูด กระเทียม หอมครับ นะครับ เห็ดนี่ก็ล้างแล้วครับ ล้างแล้วก็ซอยฉีกเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้ครับ นี่ครับ เฮาก็สิมาผัดใส่หมูสับครับ นะครับ จะประมาณนี้ครับ วัตถุดิบครับ ตำพริกครับ ตำพริกครับ ตำพริกกับกระเทียมใส่กันครับ ตำ คันเฮาบ่ตำมันก็ เวลาผัดมันจะบ่ค่อยเข้ากันปานใดครับ เราต้องตำครับ เผ็ดๆ โลดมื้อนี้ครับ อันนี้เฮาก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชครับ เฮ็ดไฟกลางๆ ครับ แล้วก็พริกใส่เลยครับ ผัดพริก ผัดนี่ให้มันเข้ากันนะครับ เอามันครับ มาเฮาก็เอาหมูสับลงครับ หมูสับลงไปเลย ผัดประมาณ ผัดให้มันแปะสุกเลยครับ เอาใบมะกรูดลงหน่อย ผัดให้แปะสุกครับ นี่ครับ เฮาผัดไปหมูก็สิสุกจักหน่อยเนาะ เฮาก็เอาเห็ดใส่เลยครับ ผัดเลย ถ้าน้ำมันจะแห้ง เฮาก็หยอดน้ำใส่จักหน่อยครับ ใส่ลงไปครับ นี่เฮาก็รอให้เห็ดมันสุกจักหน่อยครับ เฮาก็จั่งสิได้มาปรุงกันครับ นี่ครับ เอาครับ บัดนี้เห็ดก็สิสุกแน่แล้วครับ เราก็ปรุงเลยครับ น้ำตาลครับผม น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็ผงนัวครับ ผงปรุงรสครับ รสดี น้ำปลาครับ แล้วก็ครับ ซอสหอยนางรมครับ ใส่ลงไป หอมกัน หอมคักบัด เอาไปหอมซะเลยครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วครับบัดนี้ นี่ครับ ตักใส่จานแล้วครับบัดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผัดเห็ดใส่หมูสับครับผม เมนูบ้านๆ เฮาครับ แซ่บๆ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ